ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการเก็บกวาด บริเวณพื้นที่ชายแดนภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนในระหว่างนั้นรวมตามทางบก.สกัดกั้นก็ร่วมกับปปส.กับร่วมกับหน่วยงานทหารเนี่ยก็พยายามที่จะสืบสวนนะครับท่านเพียวพันธ์ที่ปรึกษา
สองเป็นสามีของ นางพนิดาเนี่ยก็เป็นพร้อมกับลูกชายของนางพนิดาเนี่ยก็เป็นผู้ขับรถ นำยาเสพติดเนี่ยซุกซ่อนมาระหว่างทางปรากฏว่าทาง สายตรวจนะครับแม่วางของท่าน พลตรีชำนาญเนี่ยก็ได้พบรถดังกล่าวนะครับแล้วก็ได้ก็เป็นความฉลาดนะครับเป็นความช่างสังเกตของเจ้าที่ตำรวจถึงแม้ว่าทีมของปส.จะตามมานะครับในระยะห่างก็ตามทางเจ้าที่สายตรวจเนี่ยได้วกรถนะครับเห็นรถป้ายแดงบรรทุกสิ่งของมาวิ่งมาในเวลาที่ปกติ